สวัสดีค่ะ
น่าดูอีกแล้ว เปิดโผละครเรื่องใหม่ ภณณวัสร์ สมกับเป็นพระเอกลูกรักของช่อง 3 จริงๆค่ะ สำหรับพระเอกหนุ่มภณณวัสร์ เพราะก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดเผยละครใหม่ถึง 3 เรื่อง 3 รสด้วยกัน แถมบางเรื่องก็เปิดกล้องถ่ายทำไปแล้วด้วย ล่าสุดก็มีข่าวดีออกมาให้ติดตามกันอีกครั้ง หลังมีการเปิดเผยละครเรื่องใหม่อย่าง นับแปดจากค่ายทีวีซีน ซึ่งเรื่องนี้ก็จะได้ประกบนางเอกรุ่นพี่อย่างน้ำตาลพิจักขณา โดยตอนนี้มีการเปิดเผยรายละเอียดออกมาแค่บางส่วนเท่านั้น จะเป็นแนวอะไรและมีเรื่องย่อยังไง ก็ต้องรออัปเดตกันอีกที ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับหนุ่มพลด้วยนะคะ ปีนี้เป็นปีทองจริงๆ เพราะมีละครเข้ามารัวๆ แล้วก็เริ่มถ่ายทำไปบางเรื่องแล้วด้วย เชื่อว่าแฟนละครจะได้ติดตามผลงานของหนุ่มคนนี้กันแบบยาวๆแน่นอน ส่วนแฟนๆ คนไหนที่ชื่นชอบและอยากติดตามอัปเดตผลงานรวมถึงภาพนอกจอของหนุ่มคนนี้ ก็สามารถไปติดตามได้ที่อินสตาแกรมภณณวัสร์กันได้เลย จะได้ไม่พลาดความเคลื่อนไหว และอัปเดตเรื่องงานใหม่ๆของหนุ่มคนนี้
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ